สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้กะ มานั่งเซาห่มอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง หากะฮดกล้วยหอมทองแล้วเมื่อกี้เองนะคะ แล้วก็จกมันแก้ว ฮดต้นกล้วยแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็จก ง่ายดีพี่น้อง เอาหมักหุ่งสุกไปกิน มาเด้อมาเอาไปกินซอยแน่พี่น้อง หมักหุ่งสุก เก็บไปเก็บพี่น้อง หวานหวานกำลังหิวพอดีพี่น้อง นั่งเซาห่มนี่ หลายต้นคือกัน บ่มนำกินนำ ได้บ่มกะบ่มอะไปนำ โอ้ยว่างว่างว่างอึ๊บ
Yeah.
มีมือถือ อุ้ย
Wow.
สามสี่ลูก เอาก็ลูกในตอนแรกว่าสิบ่เอา ห้าลูก บ่กินข้าวเที่ยงหรอก กิน หมดหน่วยนี้ก็พอ